สวัสดีครับเพื่อนๆนักหมากรุกไทยทุกๆท่านนะครับ วันนี้กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ ช่างยัน วันนี้ให้ชื่อตอนว่า
โยนเรือทิ้งไป
ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของช่างยันนะครับ และได้แสดงความคิดเห็นนะครับเรื่องแต้มเรื่องตำแหน่งนะครับการเดินตัวนี้ก่อนตัวนี้ที่หลังนะครับ เป็นไอเดียเป็นความคิดที่ดีมากนะครับสำหรับผมนะครับบางแต้มก็ไม่เห็นนะครับนะบางแต้มเห็นนะก็ก็ว่ากันไปนะครับ ส่วนการพากย์นะครับขอให้เพื่อนๆนะครับ รับฟังนะครับแล้วการพากย์ของผมก็นะเน้นเพื่อความบันเทิงนะครับพากย์ผิดบ้างถูกบ้างนะตำแหน่งดีไม่ดีกินดีมั่งไม่ดีบ้างต้องขออภัยนะฮะ วันนี้ก็ เจอกันในแอปไทยเชสดูเอลอีกเช่นเคยนะครับมากับม้าโยงขวาซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของช่างยันแทงเข้าไป นะโอ้โหแต้มนี้เขากินตัดในเข้ามาก็กินเขากินด้วยนะโอ้โหกินอีกแล้วกินด้วย ทำยังไงต่อล่ะ โอ้เขาแทงมาเรา เอ่อเขาเรียกอะไรจมเบี้ย จมตีเบี้ยคู่เรานะครับ แต้มนี้ก็เอาเรือมากดไว้ก่อนนะให้กินไม่ได้นะอย่าเพิ่งกิน อือหือยังกินเราไม่ได้นะกินเปิดไม่ออกอ้าวเขาวิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้วเรากินเอง กินเองแล้วก็เอาเรือเอ้ยเอาโคนตามเข้าไปนะครับ โคนตามเข้าไปนะครับนะ ตามเข้าไปอีกทีหนึ่ง ขอเม็ดมาเอาเราเอา เราเอาเรือมากดขุนไว้อีก กดขุนไว้ก่อนขุนวิ่งไปแล้วครับ เมื่อขุนวิ่งไปนะ ด้านซ้ายมือก็ ยังไม่มีไอเดียอื่นนะครับ แต้มนี้ก็พยายามขึ้นตัวนะครับขึ้นมาเข้าไปนะครับแต้มนี้ก็เอาโขนเดินเข้าไปเสริมโขนเข้าไป ต่อเม็ดเข้าไปนะครับเพื่อเอาเบี้ยคู่กลางแต่เขาไม่กินเอาไม่กินเรากินเข้าไปเลยกวบเข้าไปอีกแล้ว โอ้ตำแหน่งตรงนี้นะฮะเขาก็มายืนสวยงามเอาม้าไปจับเบี้ยเอาม้าไม่เป็นสองหนึ่งสอง โอ้ไม่ได้สองนะครับเพื่อนๆนะ แต้มนี้ก็ อือหือโดนแทงมานะครับ เมื่อไม่ได้สองก็กลับแล้วครับม้านะ กลับมาตำแหน่งเดิมไว้ก่อนนะยึดโครงสร้างเบี้ยโยงขวาไอ้ม้าโยงขวาให้เบี้ยโยงขวาก็บ้าแล้วนะ เอาม้าโยงขวานะครับ แต่นี้นะคุณ โชคพระอินทร์ใช่ไหมนะคุณโชคพระอินทร์ก็ เป็นม้ามังกรสลับมาแล้วนะครับนะเขาขึ้นขุน ขึ้นขุนแต้มนี้ก็เอาหรือออกด้านด้านข้างนะครับตรงกลางนี่มันจะตันๆนะ เขากินฉีกออกมาก็เรือกินนะจับ เบี้ยไว้ก่อน พอดีเขาเอา ม้ามาผูกนะม้าเขาผูกอยู่นะครับนะเอาม้าไปจับอีกตัวหนึ่งนะ แล้วก็เอาเดี๋ยวเอาเรือไปจับอีกทีนึงนะโอ้โหนะ ก็หาจุดอ่อนอ้าวเขามาแต้มนี้ก็ต้อง ผูกแล้วครับ แต้มนี้ผมดูแล้วนะก็เอาม้าตัวนี้นะฮะไม่ได้ใช้อะไรมาผูกแต้มนี้ดีกว่านะครับ เดี๋ยวจะเอาเรือไปโจมตีเบี้ย โอ้เขาใช้ โคนเลื้อยเข้ามา เอามาโจมตีเบี้ยนะเบี้ยจุดอ่อนตรงตรงนี้นะครับ นะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาม้ากินเบี้ยโอ้โหระเบิดกันตรงนี้ไปเลยนะครับ ก็หาตำแหน่งหาจุดนะครับจุดอ่อนคู่ต่อสู้ให้ได้ก่อนนะครับ อืมแต้มตรงนี้เขาก็ มาต่อมาแล้วครับ อือหือต่อมาก็กินม้าเข้าไปก่อนนะ อ้าวเขาใช้โคนกินก็เอาโคนเลื้อยเข้าไปเลยนะ ยืนตำแหน่งนะฮะหาพื้นที่สูงๆไว้ก่อนนะ เขาก็ใช้เรือมาจับอีกแล้ว เมื่อใช้เรือมาจับแต้มนี้ก็ ด้านซ้ายมือยังเป็นจุดอ่อนอยู่นะครับก็เอาม้าไปจับจุดอ่อนอีกทีหนึ่งนะ นะ เอาม้าไปจับจุดอ่อนเขาจับเบี้ยนะ คุณโชคพระอินทร์จะทำอย่างไรต่ออ่าเขาก็หาจุดอ่อนเราเจอเหมือนกันนะครับ เขาก็เอาเรือมาจับเบี้ยเราเหมือนกันนะ อืมใช้ได้นะครับแต้มนี้ก็เอาโคนถอยกลับมาก่อนละกัน โคนกลับมานะมาผูกแล้วก็เดี๋ยวจะเอาม้ากินแล้วนะครับ โอ้ เขากดขุนเราด้วยนะครับตำแหน่งมีสองด้วยนะเราแต่เรากินก่อนนะครับกวบเข้าไปเขากินเราก็กินกวบเข้าไปโจมตีเบี้ยอีกตัวหนึ่ง เอา เขาเดินเรือมาผูกแต้มนี้ก็ อืมจะโคนหรือเรือดีเรือดีกว่าตีลูกเข้าไปอืมเอาเรือตีลูกเข้าไปแล้ว โอ้โหวันนี้ไม่มีไม่มีม้าแล้วนะครับตอนนี้ก็มีแต่เรือนะฮะ เรือกับเรือนะแล้วก็โคนนะครับอ้าว ขึ้นมาตำแหน่งตรงนี้นะครับมาตีลุกก็ได้นะครับเพื่อนๆนะ เห็นนะเอาเรือตีลุกก็ได้นะครับแต่ว่าเขาเอาเรือปิด แต้มนี้ผมก็เลยยังไม่สนใจนะครับก็เลยเอาโคนเลื้อยเข้าไปอีก ผูกไว้ด้วยนะครับเพราะว่ามันเป็นสองด้วยนะครับ ก็ผูกไว้ด้วยนะ แต้มนี้เขาจะทำอย่างไรนะฮะ เขากินสองแล้วไม่ได้นะเรามีทั้งโคนตัวบนและตัวล่างนะครับอ้าวเขาพยายาม เปิดด้านขวามือของเราก็เอาเรือออกนะสกรูมากินเบี้ย แต้มนี้จริงๆก็ อ้าวเขาตีลุกเข้าแล้ว เดี๋ยวเราก็จะกินเบี้ยนะครับแต้มนี้ก็เอาขุนนะ ยัดเข้าไปเลยครับ ยัดเข้าไป ตรงๆนี่แหละครับ ขึ้นไปเลย เขากินเรากินเขากินเรากินเอา มาครับกินไหม ถ้าไม่กินก็ จะเอาเรือตีลุกก่อนนะครับนะเพราะขุนเขาออกไม่ได้เราจะกินเรือเขาฟรีก่อนหนึ่งลำนะครับ แต้มตรงนี้นะฮะ เราจะเอาเรือด้านซ้ายมือ ตีลุกเข้าไป เขาออกไม่ได้ครับเขาจนครับแล้วก็ เอาเรือด้านขวามือกินเบี้ยลุกเข้าไป นะ แต่ตรงนี้ต้องรอเขาก่อนนะครับเขากำลังคิดอยู่ว่าเขาจะกินเบี้ยเราไหมนะ ตอนนี้เขาก็ต้องพยายามหาทางออกเอาเขาหงายหงายก็ตามแผนแล้วครับตีลุกเข้าไป ต้องปิดอย่างเดียวอ่ะปิดก็กินลุกเข้าไป อ่า กินลุกเข้าไปแล้วเราก็ เอาเรือกินเรือลุกเข้าไป แล้วก็เรือลุกเข้าไปออกไปอย่าเข้ามา <laughs> นะ ตรงนี้ก็ อืม ขยับเรือใหม่ครับ ขยับเรือใหม่นะขยับเรือดีกว่านะ เดี๋ยวสลับฟันปลาใหม่อีกทีนึงนะ ขยับเรือออกมา โอ้เขาโจมตี ขุนนะครับตีลุกเราเราก็หลบแล้วครับไม่เอาแล้วครับ อ้าวแต้มนี้มาตรงนี้อีกแล้วนะมาตรงนี้อีกแล้วก็ อืมทิ้งให้กินสองไปเลยไหม โอ้กินไม่ได้เอาเรือไปบังเอาเรือไปบังเรือขาดที่ครับ ช่างยันนะครับ โคนไปบังไม่ได้นะครับ เรือขาดเรือขาด เอาโคนตัวนี้ไปไม่ได้นะเดี๋ยวเอาเรือนะ เรือ โยกก่อน ย้ายมาแต้มนี้ดีกว่านะครับกันเขาตีลุกด้วย แล้วเดี๋ยวจะเอาโคนขึ้นไปนะครับจะทิ้งให้เขากินเลยนะครับตรงกลางนะให้ทิ้งเขากินนะฮะ ต้องการโจมตีบุกแล้วนะครับต้องการบุกนะบุกคู่ต่อสู้แล้วนะครับ น่าจะเพียงพออยู่นะโอ้โหเขาก็เข้าใจนะครับเอาเรือมากันไว้ด้วยนะ เขาเรือมากันไว้ด้วยแต่นี้ก็ทิ้งให้เขากินสองนะครับนะ ให้เขากินไปเลยสองนะ เขาก็ยังไม่กินด้วยอ้าวยังไม่กินเราก็ ก็ยังไม่กินนะครับเอาโขนขึ้นไปนะ ขยับไปนะ อืมขยับไปแต้มนี้ก็สวยดี เอาเขากินแล้วเขากินแล้วเราเราทำไงเอาตีลุกเขากินเรือเขา ตีลุก เอาเรือตีลุกแบบนี้ได้ไหม ตีลุกเขาไปไหนอะ อืมเอาโขนขึ้นไปกินเรือดีกว่านะทิ้งเบี้ยให้เขากินไปแล้วนะ เรือเขาไปตรงไหนได้ เอาเขาตีลุกโอ้โหตีลุกเราก่อนแล้วนะครับ เอาแล้วนะ เรือเขาเป็นภาระด้วย นะครับเอาโอ้โหเวลาเหลือสามสิบเก้าอีกแล้วแล้วตีลุกเข้าไปอีกเหลือสามสิบเจ็ดอีกแล้วโอ้โห เอาจะทันไหมเนี่ยเอาโคนกินเรือเข้าไป โคนกินเรือเข้าไปนะครับ สามสิบหกแล้วครับ กูจะซื้อเรือห้าสิบเอ็ดนะครับโอ้โหแต้มนี้ก็น่าจะ น่าจะเพียงพอเอาโคนขึ้นไป เขาเปิดไหมโอ้โหเขาเปิดลูกก็ตีลูกเรานี่วุ่นวายใหญ่เลยนะครับเพื่อนๆนะ อ่ะโหเขาวัดกับเราแล้วก็โยนเรือทิ้งไป เอาเขากินก็ตีลุกเข้าไป จนสวยงาม ก็หลอกให้เขากินเรือนะครับนะเพื่อเราจะได้เอาเรือลงไปลุกเขานะครับ ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของช่างยันนะครับนะอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ กดติดตามนะครับคอมเมนต์มาพูดคุยกันทุกๆคลิปด้วยนะครับนะจะได้ไม่เหงานะครับวันนี้ช่างยันต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเรามาเจอกันใหม่ ในคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย